รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ Thaispirit รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับ Thaispirit กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มีคนบอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกให้ออกไปเที่ยวที่สวยๆค่ะ วันนี้ป้าเลยพาทุกคนมาที่ภูเก็ตค่ะ มาผ่อนคลายพักสมองแล้วก็หาไอเดียใหม่ๆกลับไปทำงานกันค่ะ แต่วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ต้องติดตามชมจนจบนะคะ
ภูเก็ตเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ และเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นเกาะที่มีทั้งที่เที่ยวชายหาดริมทะเล เกาะน้อยใหญ่ที่น้ำทะเลสวยใสหาดทรายขาว จุดชมวิวทางทะเลที่สวยงาม สถานที่เที่ยวทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และที่สำคัญเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เลยทำให้ภูเก็ตกลายเป็นเกาะสวรรค์สำหรับนักเดินทางนั่นเองค่ะ
ที่ภูเก็ตแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีความงามในเรื่องของธรรมชาติทางทะเลแล้ว ที่นี่ยังถือเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานอีกด้วยค่ะ เห็นได้จากอาคารทั้งสองฝั่งถนนนี้นะคะ ที่เป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีสทำให้ที่นี่เนี่ยมีเอกลักษณ์เราสามารถเดินชมความงามได้ตลอดเส้นเลยค่ะ ได้ดูเมืองเก่าๆแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณผู้ชมได้ไอเดียอะไรใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะว่าที่ภูเก็ตแห่งนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อย และตอนนี้เราก็อยู่กันถึงถิ่นแล้วนะคะ จะไม่ชิมก็กระไรอยู่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชมจานกับเมนูพื้นบ้านของชาวภูเก็ตค่ะ จานนี้คือส้มตำภูเก็ต เอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะกินกับกุ้งเสียบ แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยค่ะ ค่ะสำหรับจานนี้นะจะเป็นหมูฮ้องค่ะ เขาบอกว่าเป็นหมูตุ๋นคล้ายๆกับหมูพะโล้ที่แบบเคี่ยวนานมาก แค่ดูสีก็แบบอื้อหือดูสิหมูสามชั้น ค่ะแล้วมาถึงอย่างสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบนั่นเองค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวภูเก็ต เขาก็จะกินกับผักสดผักลวกทั้งหลายค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ปั้นก็อิ่มมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปหาที่สวยๆเดินย่อยกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปที่สุดท้ายกันนะคะ ที่นี่เนี่ยถือเป็นไฮไลท์ของภูเก็ตเลยนะคะ คุณผู้ชม ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะสถานที่สวยๆที่ปั้นพูดถึงนะคะ นั่นก็คือที่นี่เลยแหลมพรหมเทพนั่นเองค่ะ ที่นี่ถือเป็นหนึ่งจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ เพราะแบบนี้เลยค่ะ ปั้นก็เลยพาทุกคนมาที่นี่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็ได้ชมทั้งสถานที่สวยๆ แล้วก็ได้กินทั้งของอร่อยๆกันไปแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ ปั้นจะพาทุกคนไปตามหาความครีเอทีฟกันค่ะ
ค่ะอยากจะสอบถามพี่ว่าเวลาหมด passion หาแรงบันดาลใจจากการทำงานจากที่ไหนคะ
ไอเดียที่สร้างสรรค์ผลงานพี่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนคะ
พี่มีวิธีคิดที่มันสร้างสรรค์งานแบบนี้ได้ยังไงอะคะ มีเทคนิคอะไรบ้างคะ
ตอนที่คิดงานไม่ผ่าน เคยท้อไหม แล้วทำยังไงครับ
อยากให้ผลงานได้รับรางวัลระดับโลกต้องทำยังไงครับ
คุณปิ๊ก โรจนะ ฉั่วสกุล เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงโฆษณา เพราะเขากวาดรางวัลมาแล้วทั่วโลก รวมถึงรางวัลกลางปีจาก Cannes Lions แต่นอกเหนือจากนั้นเขายังเป็นผู้ก่อตั้ง Storyteller เอเจนซี่เชื้อสายไทยที่โด่งดังอีกด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยถึงแนวคิดและไอเดียที่นำเขาไปสู่ความสำเร็จกันค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่จะทำให้เราได้รับความครีเอทีฟกลับไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายพี่ปิ๊กด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
ก็สวัสดีจ้ะ
ค่ะน้องปั้นค่ะจากรายการ Thai Spirit ค่ะ
อ่าใช่ใช่จำได้ครับ
ค่ะเอ่อปั้นรบกวนพี่ปิ๊กหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครับ
โอเค ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะพี่ปิ๊กเราหาที่นั่งคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> อืม ได้ห้องนี้ก็ได้นะเดี๋ยวห้องนี้
ได้เลยค่ะ ช่วยเล่าเรื่องราววัยเด็กตอนที่อยู่ที่ภูเก็ตให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ความสนุกในวัยเด็กก็คือ การได้ขับมอเตอร์ไซค์แบบเด็กวัยรุ่นนะล่อนไปตามมุมต่างๆของจังหวัดแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้พี่เปิดโลกและรู้จักคนกับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆอีกเยอะมันคือการการเล่นฟุตบอลการที่วันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักฟุตบอลแล้วเราก็เตะฟุตบอลมันทำให้เรา
อืม ค่ะ
ไปเจอเพื่อนจากอำเภอนี้อำเภอนั้นแล้วทุกคนก็มาเล่นทีมเยาวชนจังหวัดด้วยกัน
อืม ค่ะ แปลว่าในวัยเด็กฟุตบอลคือความฝันของพี่ปิ๊กเลยไหมคะ
พี่คิดว่าพี่เริ่มจากความคลั่งมากกว่าความฝัน
อืม
คือพี่แค่รู้สึกว่าพี่ลงไปเตะบอลในสนามแล้วมัน
แล้วเราชอบ
มันสนุก มันสนุกมันแค่แบบ เรื่องอะไรที่มันอยู่ข้างนอกสนามมันไม่ต้องเอาลงไปอ่ะพออยู่สนามเราอยู่กับลูกบอลกับเพื่อน
ค่ะ อืม เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งของเราที่อยู่กับเพื่อนแล้วก็ได้เตะบอล
ใช่ ใช่อิสระแล้วพอมันเล่นได้ดีมันก็ยิ่งสนุกใช่ไหมพอมัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เล่นสนุกมันก็กลายเป็นความหลงไหล
พี่ปิ๊กมีความฝันในวัยเด็กไหมคะว่าอยากเป็นอะไร
เออถ้าเอาเล่าแล้วมันจะตลก
ทำไมอะคะ
ความฝันพี่อยากเป็นนักเล่านิทาน
อืม อยากเป็นนักเล่านิทานแสดงว่าเด็กๆฟังนิทานบ่อย
คนที่มันสามารถเล่าเล่าจินตนาการเล่าความคิดแล้วมันทำให้คนอื่นคล้อยตามพี่สนุกอย่างเงี้ยพี่ชอบพวกแบบ
ค่ะ
นิทานอีสปอ่านการ์ตูนแล้วเราก็มาเล่าในเวอร์ชั่นของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ นักเล่านิทานแล้วงานโฆษณานี้มาได้ไงเหรอคะพี่ปิ๊ก
มันมีมหาลัยหนึ่งคือมหาลัยหอการค้าเขาเปิดโอกาสให้เราเลือกเรียนได้แล้วก็ปีนั้นเหมือนกับมันเป็น
ค่ะ
ปีแรกที่เขามีสาขาโฆษณา
อ๋อค่ะ
เออแล้วพี่ก็เลือกเพราะพี่รู้สึกว่าไม่รู้จักว่ามันคืออะไรแต่มันน่าสนใจที่สุด
อืม โดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยไม่ไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
การเรียนโฆษณาคือเรียนอะไร
ใช่
เออพี่ก็เข้าไป
ที่พี่ปิ๊กยังไม่รู้จักโฆษณา
ครับ
ค่อยๆรู้จักมันเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนกันเลยเหมือนฟุตบอลเลยคือความคลั่งตอนแรกตอนที่เราไม่รู้เราก็แบบว่า
อืม
มันก็เรียนไปวันๆนะก็แต่เราก็รู้สึกว่าการบริหารเกรดเราเอาอยู่
ค่ะ ค่ะอ่าเราจัดการได้
อืมแต่มันมีสิ่งหนึ่งอืมมีสิ่งหนึ่งที่มันจี้จี้ใจพี่นิดหนึ่งคือไอ้โฆษณาเนี่ยมันชอบให้งานการตัดสินงานโฆษณาตอนเรียนมันคือคนที่เก่งที่สุดครูก็จะอาจารย์ก็จะมาชม
อืม อืม
เออ พี่ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเราอยากมี
ค่ะ
moment ที่อาจารย์เอางานเรามาชมเว้ย
ค่ะ
เออก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเริ่มตั้งใจที่แบบสนใจมาละพี่ก็คลั่งโฆษณาเริ่มเริ่มหาอะไรที่มันดูได้ศึกษาได้
อืม แล้วผลงานชิ้นแรกที่อาจารย์เอามาโชว์มีไหมคะ
โจทย์มันคือขายน้ำดื่มโพลาริสเกิดทันกันปะ
หนูไม่รู้จัก
<laughs> เป็นขวดแก้วเหมือนน้ำดื่มสิงห์เนี่ยแต่เมื่อก่อนมันคือยี่ห้อโพลาริส
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำยังไงให้แบรนด์โพลาริสมันแตกต่างและคนสั่งโพลาริสตอนนั้นสิ่งที่พี่หยิบมุมพี่หยิบมุมว่า เราอะคุ้นเคยกับ สินค้ากับแบรนด์นี้นะแต่ว่าเราไม่เคยคนอาจจะไม่เคยฉุกคิดว่ามันแตกต่างเออ
ค่ะ อืม
เอ่อคิดไม่ออกตอนแรกคิดไม่ออก แล้วก็
ทำยังไงคะ
ก็ตื่นมาเช้าวันหนึ่งมันต้องส่งงานตอนบ่ายละพี่ก็เลยใช้แค่แบบ กินน้ำโพลาริสแล้วพี่ก็เอาฝาวางเอาไว้แล้วพี่ก็ถ่ายรูปแค่เนี้ย
ค่ะ
ad มันจะเป็นเหมือน
อืม
ad มันจะเป็น
เป็นภาพนิ่ง
พื้น พื้นขาวแล้วมีมีแค่ฝาขวดวางแต่พี่เขียนก๊อปปี้ว่า
ค่ะ
เกือบครึ่งศตวรรษแล้วที่เราใช้ฝานี้ปิดผนึกอย่างปราณีตในขณะที่คนไทยอีกกว่าหกสิบล้านคนพยายามเปิดมันออกแล้วก็จบด้วยว่าคิดถึงโพลาริสดื่มโพลาริส
อืม ค่ะ อืม
เออ
มาถึงช่วงวัยทำงานค่ะพี่ปิ๊กพอจบมหาลัยแล้วเริ่มทำงานอะไรยังไงบ้างคะ
คือตอนนั้นพี่ไปสมัครงานจบมาเราก็แบบเฮ้ยเรียนจบแล้วเว้ยใช่ไหม
เย่
เดินสมัครงานเปิดหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนแบบฐานเศรษฐกิจซื้อแบบโอ้โหตัดเพื่อจะสมัครงาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครรับเพราะว่าเราไม่มี
อืม
portfolio ไม่มีผลงานใดๆ เออผลงานที่เราไอ้ไอ้โพลาริสเมื่อกี้
อืม ค่ะ
ที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะมันก็เป็นแค่ผลงานนักเรียน งานแรกที่พี่ทำหลังเลิกงานเลยพี่ไปกลับบ้านไปหาฟุตบอลไปเตะบอลเดินสาย
อืม
กลับมาสนุกกับเตะบอลมากกลับมาคลั่งเตะบอล
ค่ะ
จนเล่นอยู่จำได้ว่ามันมีอยู่วันหนึ่ง
อืม
แล้วหนึ่งวันพี่เล่นสามแมตช์
ค่ะ
จากที่พี่เคยสนุกกับฟุตบอลพี่เริ่มรู้สึกว่าแบบมันล้าทั้งขาทั้งใจอ่ะมันมีความรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ฟุตบอลมันเริ่มไม่สนุกตั้งแต่เมื่อไหร่ว่ามันเหมือนกับพอเราไปรับปากคนเยอะเราก็
อืม
Mister Yes Man อะตกลงไปหมด ครับครับครับก็เล่นใช่
ตอบตกลงตลอด
จน วันหนึ่งมั้งก็มีเพื่อนพี่ก็เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักกันนี่แหละเขาก็บอกว่า
ค่ะ
อยากกลับมาทำงานไหม พี่ก็ขึ้นมาที่กรุงเทพก็เอางานที่พี่มีตอนนั้นแหละก็มา
ค่ะ
เขาก็ไม่รับ
อืม
เขาก็ไม่รับแต่ทีนี้มันมีความรู้สึกว่าตอนนั้น จะกลับไปเตะบอลมันก็เริ่ม
มันไม่สนุกแล้ว
เออเริ่มมีความรู้สึก ใจมันล้ากับฟุตบอลอยู่พักหนึ่งพี่ก็เลยเอาว่าลองกลับไปซื้อฐานเศรษฐกิจหนังสือพิมพ์มาแม่งตัดอีก
อืม หาใหม่ว่า
เออเออตัดก็เจอบริษัทหนึ่งเขาบอกว่ารับสมัคร
มีอาชีพอะไร
Art Director ชื่อบริษัทที่ว่าการันทรี
ค่ะ
ใช่เขาก็ให้โอกาสพี่เข้าไปสมัครงาน
ค่ะ
แล้วก็เขาก็รับพี่ชีวิตช่วงนั้นก็ก็ทำทำงานไปเรียนรู้ไปทำงานไปเรียนรู้ไป
ค่ะ พัฒนาตัวเอง
วันหนึ่งพี่ก็เห็นหนังโฆษณาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่า
ค่ะ
หนูทันดูหรือเปล่ามันเป็นโฆษณาชื่อว่า Orange
Orange
เออโฆษณาระบบโทรศัพท์มือถือ Orange เป็นหนังขาวดำนะ
อืม ค่ะ
พี่ว่า พี่ว่าเป็นหนังขาวดำแล้วก็ วิธีคิดมันโหโคตรเท่เลย
เป็นยังไงคะ
พี่คิดว่า มันเป็นภาพหนังขาวดำแล้วมันพูดถึงความความเชื่อสองด้านซึ่งมันตรงกับยุคปัจจุบันนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
มันพูดว่าเวทีมวยสมมุติภาพเวทีมวยเขาก็จะพูดว่าอันเนี้ยสู้ด้วยเอ่อเขาเรียกว่าสมมุติก่อนพี่ก็จำก๊อปปี้ไม่แน่ใจอย่างเช่นสู้ด้วยสู้ด้วยความความฝัน
ค่ะ อืม
กับอีกอันหนึ่งคือสู้ด้วยเงินสู้เพื่อเงิน
อืม
คน
คือเป็นมุมมองสองมุมมอง
มันเป็นสองมุมมองแต่ว่าสิ่งที่เขาพยายามให้แง่คิดกับเราคือ
ค่ะ
เอ่อพูดกันมากขึ้นฟังกันมากขึ้นแล้วเราจะเข้าใจกันมากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่การสื่อสารมันเข้ามามีบทบาทกับชีวิตผู้คนพี่ก็เลยโทรหา พี่คนนี้
ค่ะ
ว่าแบบผมอยากทำงานกับพี่ครับอะไรเงี้ยแล้วก็แกก็เปิดโอกาสให้พี่ได้ได้เข้ามาทำงานมันก็เริ่มเป็นบริษัทข้ามชาติละบริษัทเริ่มใหญ่ขึ้นชื่อ
อืม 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 ค่ะ
J. Walter Thompson
อันนี้ก็เลยทำให้พี่ปิ๊กได้ไปทำงานต่างประเทศด้วยไหมคะ
ยังยัง
ยังอืม
ยังแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่มาเจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนสิงคโปร์คือเขาเป็นคนสิงคโปร์มาทำงานที่เมืองไทยเออเราก็พูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยเขาก็พูดภาษาอังกฤษสำเนียงสิงคโปร์กับเรารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออแต่ก็วันหนึ่งมันก็ก็ กลายเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันจนกระทั่ง เอ่อสองคนก็แยกทางกันเพื่อนพี่เอ่อแกชื่อเอลวิสคนสิงคโปร์เขาก็ไปอยู่ที่เซี่ยงไฮ้
ค่ะ แต่ทำสายโฆษณาเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่เขาก็ไปได้ดีเขาก็ไปได้ดีของเขาพี่ก็ได้เรียนรู้กับคนที่พี่อยากจะเรียนรู้อยู่ก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้เวลาอยู่สี่ปีครึ่งมันก็เริ่มมีรางวัลในประเทศไทยเริ่มได้รางวัลคานละสมัยนั้นนะเออ
อืม อืม งานของพี่ปิ๊กเริ่มได้รางวัลคานแล้ว ใช่ไหมคะ
ตอนทำที่เมืองไทย แล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ
จำพี่เอลวิสได้ไหมที่พี่เล่าเมื่อกี้เอออยู่ๆก็โทรมาเขาอยากให้พี่ไปช่วยดูในส่วนของการควบคุม
ค่ะ ค่ะ
Art Direction อืม
อืม
มันก็เป็นโอกาสจากคนที่มันไม่เคยมีลูกน้องเลย
ค่ะ
พอพี่ไปอยู่ประเทศจีนไปเซี่ยงไฮ้พี่มีลูกน้องวันแรกพี่มีลูกน้องสิบสองคน
แล้วทำยังไงคะ
นั่นแหละคือความยากของของอาชีพมันคือการสร้างความเชื่อและความยอมรับ
อืม ค่ะ อืม
ก็ภาษามือเป็นหลักภาษามือไม่ใช่แบบนี้นะคือพี่ก็ต้องลงไปทำกับเขา
อืม ทำให้ดู
ใช่แทนที่จะถ้าเราอธิบายให้เขาทำไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องอยู่กับเขาและทำกับเขาพี่เชื่อแบบนั้นเลย
อืม ค่ะ
จุดเริ่มต้นของความฝันอาจเริ่มมาจากความคลั่งไคล้ คุณผู้ชมว่าจริงไหมคะ ช่วงหน้าเรามาฟังที่มาของไอเดียโฆษณาระดับโลกกันค่ะเบรกที่ผ่านมาเราได้รู้ถึงการเดินทางของครีเอทีฟระดับโลกกันไปแล้ว ช่วงนี้เรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนี้มีแนวคิดเพื่อสร้างความสำเร็จได้อย่างไร
มาถึงรางวัลชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพี่ปิ๊กค่ะ ช่วยเล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อมันได้จากลูกค้าที่ชื่อว่า Samsonite อ่ะก็ได้ตอนนั้นเขาอยากให้เราทำเขาเรียกว่าออกแบบโปสเตอร์ในในร้านนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อขายกระเป๋าเดินทางยี่ห้อหนึ่งมันก็มีไอเดียที่ดีที่แบบว่าอ่าคิดกับทีมขึ้นมาได้นะทีมก็คิดชื่อชื่อของไอเดียมันคือ
อืม
Heaven and Hell
Heaven and Hell
เออมันเป็นภาพสองชั้นนะชั้นบนก็จะเป็นภาพที่พูดถึงนักเดินทางที่วันนี้ถ้าเวลาเรามีตังค์เราสามารถอัปเกรดความสบายของตัวเองใช่ไหม
ค่ะ อืม ได้เหมือนอยู่ใน
เรานั่งแบบ
Heaven
เออ economy class business class อะไรเนี่ยเราสามารถนั่ง
ค่ะ
first class ได้
อืม
แต่กระเป๋าเราเลือกคลาสไม่ได้กระเป๋าเรามันเหมือนลงนรกไปกองรวมแล้วเคยเห็นว่าเวลากระเป๋าออกจากเราแล้วปลายทางออกมาแล้วล้อหักกระเป๋าแตกเจ็บปวด
อืม ใช่ เป็นร้อย
เออ Samsonite ต้องการขายความทนอยู่แล้ว
ก็เลยคว้ารางวัล
อืม ใช่ก็
นี้มาได้
ได้รางวัลกรังปรี
ค่ะ
กรังปรีจากคานส์ไลออนปีสองพันสิบเอ็ด
แล้วแบบนี้เวลาคิดงานหรือ create งานต่างๆค่ะพี่ปิ๊กได้ไอเดียส่วนใหญ่มาจากแหล่งไหนเหรอคะ
พี่จะบอกน้องๆพี่เสมอพี่จะบอกปั้นเหมือนกันว่าไอเดียมันอยู่ในหัวของปั้นอยู่แล้ว
อืม
ไอเดียมันอยู่ในหัวของพี่อยู่แล้วเพียงแต่แค่เราสองคนอ่ะมีลิ้นชักในหัวไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกัน อืม
หน้าที่ของนักคิดที่ดีคือเราเป็นคนสะสมลิ้นชักที่มันมีอยู่ในหัวลิ้นชักเรื่องสังคมลิ้นชักเรื่องดนตรีลิ้นชักเรื่องเพลงลิ้นชักเรื่องการท่องเที่ยวอะไรก็ตาม
อืม อืม ก็ category ต่างๆ
ใช่
อืม
วิธีคิดการคิดงานมันคือ เราเห็นอะไรก็ได้ แล้วเราเลือกหยิบลิ้นชักที่มันถูกออกมา
อืม
แต่การที่ ปั้นจะมี ลิ้นชักในหัวเยอะแน่นอนว่าประสบการณ์
อืม
กับความพยายาม เข้ามาผสมใช่ไหม
อืม ค่ะ
ถ้าปั้นมีแต่ความพยายามแต่ไม่มีประสบการณ์แปลว่า
อืม มันก็ขาดอะไรไปบ้างก็เยอะ
แปลว่ามันไม่เข้าเป้าสักที
อืม
เนี่ยว่าแบบพยายามอย่างเดียวเลยแต่ว่า
ค่ะ ไม่มีประสบ
มีแต่ประสบการณ์แต่ไร้แล้วซึ่งความพยายาม
พยายามก็ไปไม่ถึง
ผลงานมันก็จะแฟลต
อืม
เพราะมัน แค่นี้เอาอยู่ละก็ได้เท่านี้
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่เราเจอคนที่มันมีความประสบการณ์มาบวกความพยายาม
มันก็ไปได้
มันกลายเป็นความทะเยอทะยาน
อืม
เราแค่อย่างที่พี่บอกเราแค่เอาเรื่องที่เขารู้อยู่แล้วมาเล่าในมุมมองที่เขาไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน
เอามาจัด อืม
ไม่เคยได้ฟังแค่นั้นเอง
อันนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์
ใช่
แล้วมีท้อบ้างไหมคะ
ถ้าเรื่องความท้อถามว่าในทุกๆอาชีพพี่ว่ามันมี
ค่ะ ค่ะ
อาชีพพี่พี่ก็เจอช่วงที่ทำงานแรกๆท้อถึงกระทั่งแบบว่าเฮ้ย คงไม่เหมาะกับอาชีพนี้มั้ง จนพี่ยกหูโทรศัพท์หาพ่อพ่อพี่แกก็สอนว่า ถ้าเราเริ่มหนีครั้งหนึ่งอ่ะ เราจะหนีมันไปเรื่อยๆ
อืม อืม
อืมคำถามคือเราจะสู้ไอ้
กับ
สู้กับเวทีนี้ด้วยมุมมองใหม่ๆยังไงอ่ะแกก็ให้วิธีคิดพี่มา
อืม อืม ค่ะ
จนจนเราก็กลับมาอยู่ในแทร็กแล้วก็พัฒนาตัวเองได้
ตอนที่เริ่มเข้ามาทำในวงการโฆษณาเคยคิดบ้างไหมคะว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้
จ้ะ พี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เออพี่แค่รู้สึกว่ามันมีมันมีจุด
อืม
A แล้วเราเดินจากจุด A ไปถึงจุด B
เป็นจุดต่อจุด
ใช่แล้วพอถึงจุด B เราก็จะถามตัวเองว่า เราจะไปไหนต่อแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ไหมวันหนึ่ง ถ้าวันนี้เราสำเร็จพรุ่งนี้เราก็เริ่มใหม่อยู่ดีใช่ไหมวันนี้เราไม่สำเร็จพรุ่งนี้เราก็ต้องเริ่มใหม่
อืม อืม ตลอดการทำงานในวงการโฆษณามา ยี่สิบ ปีนี้วงการโฆษณาให้อะไรกับพี่ปิ๊กบ้างเหรอคะ
เขาให้โอกาส
อืม
ในชีวิตพี่ หลากหลายมากให้โอกาสได้พี่ไปเจอโลกให้โอกาสได้พี่ไปเจอคนใหม่ๆให้โอกาสได้พี่แบบเปิดหน้าต่างแต่พี่คิดว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือ
อืม
เราเกิดมาชีวิตเดียวนะ
ค่ะ
เออนี่มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มันมันมีความท้าทายให้เราดึงศักยภาพออกมาในแต่ละช่วงชีวิต
อืม
ตลอดเวลาพี่ว่านั่นนั่นคือความสนุกของอาชีพนี้นะ
แล้วถ้ามีคนที่อยากจะเข้ามาทำในงานในวงการโฆษณานี้พี่ปิ๊กคิดว่าเขาจะได้อะไรจากวงการโฆษณานี้บ้างคะ
โฆษณามันให้วิธีคิด
อืม
พี่คิดว่าโฆษณามันคือวงการที่มันสอนวิธีคิดที่ถ้าวันนี้เรามีวิธีคิดแบบโฆษณาเราจะเข้าใจคำว่าโจทย์
อืม
เราจะเข้าใจคำว่ามนุษย์หัวจิตหัวใจของผู้คนที่เราจะต้องสื่อสารกับเขาแล้วพี่คิดว่ามันคือเบสิกของงานคิดทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำรายการทีวีไม่ว่าเราจะทำใดๆก็ตามที่เราจะต้องเล่าความคิดของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้กับผู้คนนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นหัวใจของโฆษณาครับ
ที่จะได้ ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะพี่ปิ๊กอยากให้ช่วยฝากอะไรถึงน้องๆหรือคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทำงานในวงการโฆษณาหรือว่าเขาทำอยู่ในวงการโฆษณาอยู่แล้วค่ะ
ครับ ตั้งโจทย์
อืม
ในชีวิตตัวเองให้มัน ให้มันไกล พี่มีการตั้งโจทย์ในแต่ละ step ในชีวิตให้มันชัดเจนพี่เคยคิดว่าถ้ากลับไปพูดในบริบทของ ของโฆษณาพี่ต้องได้โก
อืม
ต้องได้โกคานโกคานไลออนที่เราคุยกัน
อืม อันนี้คือสิ่งที่ตั้งไว้ของเราอยู่แล้วด้วย
แล้วก็ ใช่แล้วก็วันหนึ่งพี่ก็ต้องได้กังปรีคานแต่พี่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปตะโกนให้คนอื่นรู้ไหมไม่จำเป็น
อืม อืม
แต่มันจำเป็นต้องมีโจทย์
อืม
พี่ออกมาทำบริษัทเพราะพี่มีโจทย์ที่พี่ค่อนข้างจะทะเยอทะยานซุกซ่อนไว้
ค่ะ
ซุกซ่อนไว้พี่ก็จะบอกกับคนที่ ที่พี่เชื่อเขาและเขาก็เชื่อพี่แล้ว
อืม อืม
มันพร้อมที่จะไป กับ
สนับสนุนกันไป
ความทะเยอทะยานนั้นไปด้วยกัน
อืม
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ค่ะแล้วก็สร้าง inspiration ดีๆให้กับป้านแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านค่ะขอบคุณนะคะ สำหรับเทปต่อไปค่ะป้านจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะคนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
จ้ายินดีค่ะปลอดภัยโควิดครับทุกท่าน
ค่ะ ความคิดแบบโฆษณาเป็นยังไงคะพี่ปิ๊ก
แน่นอนว่าหลักคิดของโฆษณามันมีความสด
อืม
ความสดที่มันแปลกใหม่ไม่เคยเห็น ความง่ายที่มันเข้าใจ
อืม เข้าถึงง่าย
เกี่ยวพันได้ แล้วก็ความทึ่งที่มันคาดไม่ถึง
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือ โฆษณามันต้องเล่าชีวิตผู้คน การเอา สินค้าหรือ product
อืม
เข้าไปอยู่ในชีวิตผู้คนให้ได้
อื
ทำยังไงให้สินค้ามันมีความหมายกับชีวิตผู้คนไม่ใช่แค่แบบว่า
ม อืม
เฮ้ยดีกว่าขาวกว่าแล้วคุณต้องซื้อ
อาแล้วมี อืม
แต่ว่าเราต้องหาแนวคิดในการดำรงชีวิตให้เขาอย่างเช่น
อืม
การที่คุณจะซื้อเครื่องซักผ้าสักเครื่องมันแปลว่า
ค่ะ
คุณ จ่ายเพื่อซื้อเวลาตัวเองกลับมา
อืม
คุณเอาเวลานี้ไปอยู่กับ ลูกอยู่กับครอบครัวออกไปตามหา ช่วงเวลาที่ที่คุณไม่ต้องใช้กับการซักผ้าสมมุตินั่นคือแนวคิด
อืม